ตัวอย่างที่หกนะฮะ เอ่อกำหนดให้ f แล้วก็วงเล็บ a ลบสองนะครับ เท่ากับ ห้า a บวกแปด จงหา fx เอฟ สาม เอฟ ห้า ครับผม <laughs> ทำไงฮะ อืม ทำไงฮะ
เอ่อ A
อืม f a ลบสองเท่ากับ ห้า a ลบแปด ทำไงฮะ ให้คิดก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้าพี่พูดปุ๊บนี่คือเฉลยเลย ใบ้ให้ใช้วิธีกล่องแบบเมื่อกี้เลยใช้วิธีกล่องแต่ว่าเป็นกล่องแบบตรงข้าม ใบ้ให้เท่านี้
ก็คือ ก็คือลองลองแทน a ลบสองเท่ากับ a
อ่า a ลบสองเท่ากับ x อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำตามที่น้องพูดเลยนะ a ลบสองเท่ากับ x แล้วไงต่อ
แล้วก็ ย้ายย้ายข้างก็คือ a เท่ากับ x ลบ x บวกสอง
อ่าฮะ a ก็เลยเท่ากับ x บวกสอง โอเค แล้วไงอีก
แล้วก็ เอ่อ แล้วก็
เอานี้มาแทนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ส่วนเอานี้มาแทนตรง นี้ถูกไหม
ครับ
เราก็เลยจะได้ fx ใช่ไหมครับเท่ากับ ตรงไหนที่เป็น a ก็ให้แทนด้วย x บวกสอง ห้า
ห้า x บวกสองบวกแปด
เก่งมากเยี่ยมหรือก็คือ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบแปดจบไหม อืม อันนี้คิดเองหรือว่าเรียนมาละ
ลองลองคิดดู
ดีเก่งอืมถ้าถ้าคิดได้เองนี่คือดีเลยนะฮะดีเลย หรือถ้าเกิดน้องคิดอย่างนี้ไม่ออกเนี่ยน้องอาจจะบอกว่าเฮ้ย a ลบสองเท่ากับกล่อง <laughs> โอเคไหม a ลบสองเท่ากับกล่อง เพราะนั้น a เดียวก็เลยเท่ากับกล่องบวกสอง อ่า a เดียวเท่ากับกล่องบวกสอง นะครับ แล้วก็จับแทนแบบเมื่อกี้เลย แต่ว่าตรงนี้เราจะได้เป็นกล่อง แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นกล่อง นะครับ แล้วพอเราคิดอะไรเสร็จแล้วตรงนี้ได้เป็นกล่อง แล้วเราค่อยแทน x เข้าไปในกล่อง จบไหม เออได้เหมือนกัน แล้วแต่ชอบเลยชอบวิธีไหนก็ได้เหมือนกัน คืออย่างการคิดแบบนี้คิดเป็นสมการจะง่ายกว่ากล่อง แต่การคิดแบบตัวอย่างที่ห้าคือก่อนหน้านี้คิดเป็นกล่องจะง่ายกว่าตัว A นะครับ แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนเราจะสอนแบบ A หรือจะสอนแบบกล่องมันสอนได้สองแบบนะครับ เอาไปนว่าน้องรู้ทั้งสองแบบ เราจะได้รู้ว่า เขาสอนแบบนี้อ๋อเขาเข้าใจอย่างนี้ซึ่งเราก็จะเข้าใจได้ เอาล่ะพอเราได้ fx แล้วเราก็ตอบข้อหนึ่งปุ๊บเลยก็คือ ห้า x บวก สิบแปด อ่า เอฟ สาม ได้เท่าไหร่ครับ
F สาม ก็ ก็ทำเหมือนเดิมครับ A ลบสองเท่าเท่าสาม
อืมอืม ไม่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 แทนที่นี่แล้วจบจบแล้วนี่แทนที่นี่แล้ว เอฟ สาม ได้เท่าไหร่ฮะ ก็คือแทน x ด้วยสามถูกป่ะ เออสาม ห้า สิบห้า สิบห้าบวกสิบแปดเป็น
สามสาม
เก่งมาก เอฟ สาม เท่ากับสาม สาม เอฟ ห้า ได้เท่าไหร่ครับ เอฟ ห้า เอฟ ห้า
F ห้าก็ ก็แทนไปก็
อืมอืมห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าบวกสิบแปดได้เท่าไหร่
ยี่ห้าบวกแปด สี่สาม
จบ ดีมาก